สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับช่อง Jananoi Pets นะคะ วันนี้จาน่าก็จะมาอัปเดตมินนี่นะคะ เพราะมีเพื่อนๆถามมันมากันเยอะเหมือนกันนะคะ ว่าตอนนี้มินนี่เป็นยังไงบ้างค่ะ เดี๋ยวให้ดูมินนี่ก่อน ค่ะ มันก็เริ่มวนน้อยลงแล้วนะคะ แต่มันก็ยังวนอยู่นิดหน่อยนะคะ แล้วอาการเดินเซของมันก็ลดลงแล้วค่ะ พอหลังจากที่หมอเขาให้ยามา แล้วก็เปลี่ยนปริมาณยาด้วยค่ะ นี่ มันก็ยังวนไปวนมาอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะจาน่าก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ ว่ามันจะรักษาหายไหมนะคะ แต่จาน่าคิดว่ามันต้องหายค่ะ มินนี่รู้ไหมว่ามิวกี้มันจากไปแล้วนะ เหลือแค่เธอแล้วก็ มอคค่ากับอลิส ลูกเธอสองตัว อืม ค่ะและสำหรับวันนี้นะคะจาน่าก็จะมาแนะนำอาหารที่แฮมสเตอร์ของจาน่ากินอยู่ปัจจุบันนะคะ ตั้งแต่ที่จาน่าเลี้ยงแฮมสเตอร์มาเนี่ยจาน่าก็ให้มาสามยี่ห้อแล้วนะคะ ยี่ห้อแรกก็คือบัดดี้ค่ะ ซึ่งมันก็อ้วนนะคะ แล้วก็มิสเตอร์ไมค์ค่ะ แล้วก็ค่อยอันนี้นะคะ Hamster and Food ค่ะ เป็นของยี่ห้ออลิสนะคะ ของยี่ห้ออลิสก็เป็นยี่ห้อเดียวกับกรง Adventure Land ด้วยค่ะ อืม ก็ให้ดูด้านหน้านะคะจะเป็นรูปแฮมสเตอร์น่ารักน่ารักตัวใหญ่ๆ และนี่ก็เป็นด้านหลังค่ะ ค่ะ นี่ก็คือข้างในนะคะของยี่ห้อนี้ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ อันเนี้ยจาน่าว่ามันก็ดีเหมือนกันนะคะ เพราะว่าอันเนี้ยธัญธัญพืชเยอะด้วยค่ะ แล้วก็แบบมีพวก ผลไม้อบแห้งอะไรอย่างเงี้ยนิดหน่อยค่ะ อันเนี้ยแฮมสเตอร์ของจาน่าก็ชอบกินมากเลยนะคะ คือมันกินหมดเลยค่ะ ค่ะสำหรับน้องๆที่ถามมานะคะว่าแฮมสเตอร์เนี่ยการจะเลี้ยงแฮมสเตอร์เนี่ยมีค่าใช้จ่ายอะไรบ้างนะคะจาน่าว่าที่มีนะคะก็จะมีแบบค่าตัว มีค่ากรงแล้วก็ค่าอุปกรณ์เครื่องเล่นของมันเนี่ยนะคะ แล้วก็ที่แต่จาน่าว่าที่หลักๆเลยนะคะ ก็คือค่าอาหารเนี่ยแหละค่ะ อย่างอันนี้นะคะเป็นถุงใหญ่นะคะ มันจะมีถุงใหญ่กับถุงเล็กค่ะ ถุงใหญ่เนี่ยก็ราคาประมาณสองร้อยกว่าบาทนะคะ อันนี้ก็กินได้เดือนกว่าเนี่ย เพราะว่ามันเยอะมากเลยนะคะ และแฮมสเตอร์ของจาน่าก็ชอบมากด้วย ค่ะถ้าเพื่อนๆมีคำถามเกี่ยวกับแฮมสเตอร์นะคะ เพื่อนๆก็ถามเข้ามาได้ที่ใต้คลิปนี้นะคะ เดี๋ยวจาน่าจะมาตอบให้ค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ